เฮ้ยฮอใครบิน ฮอพี่ต้นพี่ต้นออกจากพื้นที่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เอ้ยยังไงพี่กำลังจะออกไงเดี๋ยวพี่ดูหอให้ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มีหอคงจะเป็นเสียงหอเราเนี่ย
เออ เนี่ยใครดีมา
ตามมาคานมาคานมาเฮ้ยเดี๋ยวผมตาม
ระวังมาอยู่ข้างนอกเอาวางทีมมาอยู่ข้างนอก
ให้ผมเข้าไปก่อนนะแล้วค่อยตามนะผมจะเคลียร์ไง
โอเคเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวผมตามมานะให้ผมเข้าไปก่อนเคลียร์ไง
โอเครับทราบรับทราบรับทราบ
เคลียร์ไง
โอเคเดี๋ยวหอไปหาที่เติมน้ำมันก่อนนะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างในต้องมีคนอยู่แล้ว
หาว่าหอตกไอ้หอตกได้ไงอะใครยิงอะ
ผมยิงเองเลยแหละตกเลย
<laughs> เรื่องโคตรโหดเลย
กวนส้นตีนบินกวนส้นตีนดีจะบินหนีไปไหนผมรอดนะโดนล่มไม่ทันโดนล่มแทบไม่ทันเลย
<laughs>
โอ้แล้วลิ้นเบิร์ดเต็มฐานเลย
อีกเชี่ยรู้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 
ยิง เอ้าอยู่ไหนอยู่ไหนตัวอยู่ตรงไหน
ชั้นแรกเลย
ฮะ
ตลบตลบอยู่อยู่ไปว่า
เวรกรรม อะไรเนี่ย
เฮ้ย มีคนมีคน
อ๋อ
แม่
มันยิงใส่มันยิงใส่
แล้วที่ผมตลบตกมาตาย
มันยิงใส่ใช่ไหมมันยิงจากตรงไหนรู้ไหม
แต่ที่แป๊บ
รับทราบรับทราบครับ ชั้นบนใช่ไหมผมขึ้นไปไม่ได้ดิมันดักผมอะตอนเนี้ย
มีคนนึง ตกบันไดตาย ผมตกบันได
มันดักแล้วอะ ไอ้ตึกแรกที่ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตาย
ผมตกบันไดแล้วนี่
มันอยู่ตรงไหนอะ
พี่ พี่ตายอ่ะ
อยู่ในหอเลยใช่ไหม
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ไหนเนี่ย ผมอยู่บนหอเนี่ย
อ่ะเกินไหนไปรับแล้วกัน ยังไม่ต้องเติมก็ได้น้ำมันอ่ะคอยว่ากันอีกทีนึงอ่ะ